สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง เอ้า เสือกหลุดแล้ว
ได้แล่นแล้ว ได้แล่นแล้ว จั่งใดก็ได้แล่นแท้
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
หลังจากที่ถอดใจนะคะ
ครับพี่น้อง ไอ้ แดดออกแล้ว แต่ว่าหมอกยังหนาคือเก่าครับ เพราะว่ามันบ่มีลมอะครับพี่น้อง เบิ่งนะ บรรยากาศครับเช้าๆ เบิ่งครับ เบิ่งบรรยากาศเช้าครับ หมอกไหม สุดยอดครับ สวยงามครับ ไป ยามกลางเว็นมันฮ้อนแฮงพี่น้อง ยามเว็นมันฮ้อนแล้วบัดนี้ ยามคืนมันเย็นนะ มันก็เลยเฮ็ดให้คัดจมูกไหม ไอ้คัดจมูกแบบหายใจบ่ออกอะ <laughs> แปลกแฮง คืออาการแบบนี้คือเป็นภูมิแพ้นั่นแหละพี่น้อง ภูมิแพ้ตั้งแต่สมัยที่เฮ็ดงานอยู่แต่กี้นั่น เฮ็ดงานอยู่โรงสีนะครับ เป็นภูมิแพ้แบบนี้เลย คือหายใจบ่ออก หายใจเข้าก็บ่ได้ หายใจออกก็บ่ได้นะ บัดนี้ ตั้งแต่ลาออกมา มาอยู่นี่ก็บ่เป็นแบบนี้จักเทื่อนะพี่น้อง เพิ่งมาเป็นมื้อคืนนี่ เพราะว่ามื้อวานเนี่ยเว็นมันฮ้อนแฮงนะ ฮ้อนชนิดที่ว่าส่ำเดือน 5 นั่นแหละครับ ฮ้อนส่ำเดือน 5 นั่นล่ะ ก็เลยคัดจมูกครับ โอ้ยหนอวะ สร้างเป็นแท้วะ แดดออกครับ พาหมูออกย่างก่อน ป้านางบ่พาย่าง นอนเครียด นอนงอนอยู่ บ่เว้านำไผ <laughs> เป็นตาเบิ่งแฮง เพิ่นงอน เขาบ่พาเพิ่นย่าง เพิ่นงอน เพิ่นเครียด เพิ่นบ่เว้ากับไผแหม พู้น ตาลาวหดสวน ตาเลยไป น้าเจน น้าเจนลาวหดสวน ปลูกหยังน้อ ปลูกหยังน้อนั่น น้าเจนปลูกหยังน้อ โอ้ยพี่น้อง กำลังหดสวนอยู่ ดุกดิกก็ดิ้นจังเลยนะ ดุกดิกเราน่ะ ยืนเฉยๆหน่อย แม่อิหยังละตายอยู่นี่คือเหม็นเน่าคักแท้ อยู่นี่เพิ่นเลี้ยงห่านนะครับพี่น้อง นี่ไอ้เวลาฮ้องแต่ละเทื่อได้ยินฮอดไอ้เฮือนน้องอุ๋งอิ๋งแหม ได้ยินฮอดพุ้นเด้ แม่น้อยว่า ลุงพล เอาห่านมาเลี้ยงเถาะพุ้นนะ เจ้ ขนาดเขาเลี้ยงอยู่พุ้นมันยังได้ยินฮอดพี้ ถ้าเลี้ยงอยู่นี่เจ้สิได้นอนบ่ ก็เลยว่า <laughs> มันฮ้องเสียงดังแฮงนะพี่น้อง นั่น เหรอ เริ่มออกอาการนะ แม่นแท้ ถ้าเพิ่นได้ตกใจได้เห็นอีหยังแบบนี้นะ เพิ่นฮ้องแต่ละเทื่อนี่ โอ้ย ฮ้ายกว่าหวูดแตรรถไฟพุ้นแหล้ว นั่นสวนบักพริกครับ อันนี้สวนบักพริก ปลูก เก็บขายดิบ เก็บขายแดง แล้วก็เก็บขายไอ้ตากแห้ง บักพริกนะครับ พุ้น ไอโด ไอโดไปนอนหยังอยู่พุ้น ไอโดไปนอนจอบสาวครับ อยู่หั่นน่ะ ตัวแดงๆ อยู่หั่นมีสาว อันผู้สาวพี่โดครับ นั่งอยู่ข้างกันแท้ตัวแดงๆ นั่น แล้วก็พี่โดก็ไปยืนจอบเขาบัดนี้ ฉันนั่งมองเธอ เหม่อลอยแต่เธอไม่สน ปะ ดุกดิกหนีจากพี่โด หนีจากไอโดปะ เดี๋ยวไอโดก็แล่นนำก้นเฮาคือเก่านั่นล่ะ ไอโดเห็นเฮาย่างหนีจาก เดี๋ยวไอโดก็แล่นนำก้นเฮามา บ่ต้องสนไอโด ปะ นะ เดี๋ยวไอโดก็แล่นนำมา เพิ่นสิปลูกบักแตงโมบ่นี่ เพิ่นคือไถ นี่พี่น้อง อันนี้คือการไถตากดินครับ ต้องปลูกแตงโมแล้งหรือว่าข้าวโพดให้งัวนะครับ นี่ งานนี่ หลังจากเกี่ยวข้าวออกได้อาทิตย์หนึ่ง อัดเฟือง อัดเฟืองได้อาทิตย์หนึ่ง ไถ เตรียมที่สิปลูกแตงโมแล้งครับ เดี๋ยวถามน้าเพิ่นว่าเพิ่นสิปลูกหยัง ไป เต้า เดิน เราเดิน บ่ต้องแนมไอ้โดปานนั้นดอก ดุ๊กดิ๊กเอ้ย มา เบิ่ง <laughs> แล่น แล่น มา เบิ่ง แล่นได้บ่ 5 เมตร ก็ต้องแนมไอ้โดนะครับ ไอ้โดคือบ่มาพุ่นน่ะ ไอ้โดคือบ่มาวะ ไอ้โดคือสิมาบ่วะ มา ไอ้โดบ่มาก็ไปต่อ <laughs> เมื่อเราเดินมาเจอทองคำ ทองคำก็ตั้งหน้าตั้งตามองเราแบบสงสัย เอ้ย นี่มันตัวอะไร ดุกดิกก็สงสัยทองคำเหมือนกัน ทองคำบอกว่า ทำไมเชือกฉันไปไม่ถึงวะ ถ้าฉันไปถึงนะ เอ็งตายแน่ ไอ้เต้าน้อย ดุกดิกบอก เดี๋ยวกระโดดลงไปงับคอเลย อ้าว ทองคำยังงงอยู่ ทองคำยังงงอยู่ และดุกดิกก็ยังงงอยู่ เอา สรุปแล้วใครจะเอา ทองคำบอก อย่าให้เจอนะ อย่าให้หลุดไปได้นะ มองแบบสายตาพิฆาต เอา <laughs> ดุกดิกบอกไปดีกว่า <laughs> ไปแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่อยู่แล้ว <laughs> มา <coughs> มา เดี๋ยวมันหลุดเสือกมา <laughs> มา เดี๋ยวมันหลุดเสือก มาพี่ มา รถ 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 บรรยากาศแดดออกครับ แต่ว่าหมอกยังหลายคือเก่าครับพี่น้อง วันนี้เป็นเช้าวันที่ 11 เช้าวันจันทร์ที่ 11 ครับพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงก่อนกลับอีสานเฮาอยู่ที่ตลาดกินซ่าครับ รังสิตนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งมีสามงานครับ เป็นกำลังใจให้กับน้องเนาะครับเนาะ พักผ่อนขึ้นมา ตื่นขึ้นมากะต้องไปงานสามหม่องสามบ่อนนะครับพี่น้อง กะก่อนที่สิเดินทางกลับศรีสะเกษในมื้ออื่นนะครับ กะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานรถตู้สู่ผู้สู่คนเด้อครับ สู้คักสู้แน่ สู้อีหลีอีหลอนะครับ อ่ะ พ่อๆ แม่ FC และท่านหลายคนก็เป็นกำลังใจให้เนาะครับเนาะ ไปครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งโฆษณานำครับพี่น้อง บ่กดข้ามโฆษณาเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจเนาะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ